สำหรับหัวข้องานของแม่บ้านนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่เมนู แล้วก็เลือก งานของแม่บ้านเนี่ยจะมีอยู่4งานด้วยกันนะครับ เรามาดูหัวข้อแรกกันก็คือการบันทึกมินิบาร์ลงไปในบิลของแขก แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ห้องสมมุติว่าเป็นห้อง 208 กันแล้วกันนะครับเราก็คลิกที่เลขที่บิลของห้อง 208 ทานอะไรไปบ้างนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ถ้าหากว่าอย่างเช่นทานโค้กไป 2 กระป๋อง เราก็คลิกเข้าไป 2 ครั้งนะครับ ยอดก็จะขึ้นเป็น 2 ถ้า 3 กระป๋องก็คลิกไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น 3 ส่วนเลขที่ bill number ตรงนี้เนี่ยก็คือ bill number ของแม่บ้าน ที่ไปจดแต่ละห้องมา ก็จะมีเลขที่ของ bill number อย่างเช่นเลขที่ นี้นะครับ เราก็ทำการ save ก็เข้าไปที่ห้อง 208 เรียบร้อยแล้ว ห้องอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ แม่บ้านไปตรวจเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมาบันทึกเข้าทีละห้องทีละห้อง ทีนี้เราไปดูห้อง 208 ว่าหน้าตาที่บันทึกเข้าไปจะไปลงในบิลของลูกค้าอย่างไรนะฮะ เราก็ไปดูที่ Cashier Posting เลือกห้อง 208 ขึ้นมา เลือกบิล number 1 ขึ้นมา ก็จะขึ้นเป็นมินิบาร์ขึ้นมา ยอดเงินเท่านี้ ทีนี้ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการจะรู้ว่ามินิบาร์กินอะไรไปบ้าง เราสามารถจะคลิกตรงมินิบาร์ตรงนี้นะครับ ก็จะรู้ยอดเงิน 117.13 บาทที่ ลูกค้าได้ทานไป นะครับ ในบิลหมายเลข1ก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือวิธีการบันทึกมินิบาร์ของแม่บ้าน แต่ถ้าเป็นห้องอื่นบ้างนะฮะ กรณีที่เมื่อกี้เนี่ยเราบันทึกแค่ห้องเดียว แต่ถ้าเป็นห้องอื่นบ้าง อย่างเช่นห้อง 201 มีการกินเนี่ย เราก็เช่นเดียวกันก็คือบันทึกไปปกติเหมือนกัน เลขที่บิลก็จะต่างออกไปนะครับ แล้วก็ save อันนี้ก็คือวิธีการบันทึกบิลมินิบาร์ลงไปในแต่ละห้อง